สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ ทางช่องlongdooของเรานะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับยาสีฟันที่ใช้ดีนะครับ ก็คือยี่ห้อนี้นะครับ Dude ออแกนิคนะครับ แล้วก็เป็นยาสีฟันนะครับที่ช่วยระงับกลิ่นปาก แล้วก็ลดการเสียวฟัน แล้วก็ช่วยทำให้ฟันขาวนะครับ Dude ออแกนิคนะครับโททอลแคร์นะครับ original นะครับ ซึ่งทางผมเองก็ได้มาฟรีๆนะครับ จากร้านทำฟันใกล้บ้านนะครับ ก็ได้ทดลองใช้ไปใกล้จะหมดหลอดแล้วนะครับ ประมาณ นี้นะครับ ปริมาณสุทธิของหลอดนี้ก็คือ 90 กรัมนะครับ ผมอยากจะบอกว่าใช้ดีจริงๆนะครับ ยังไงก็ ไปลองหาซื้อมาใช้กันดูนะครับ ซึ่งยาสีฟันแบรนด์ Dude นี้ก็ เป็นของ ระดับทันตแพทย์นะครับ ที่ผมอ่าน ที่บริษัทที่ผลิตแล้วก็นี้นะครับ ก็ลองหามาใช้ดูนะครับ เนื้อครีมก็จะเป็น สีเขียวๆประมาณนี้นะครับ เป็น ออกออร์แกนิกนะครับ ใช้ดีรสชาติดีนะครับ หอมนะครับกลิ่นปากสะอาดนะครับ ผมลองใช้ดูแล้วนะครับ ก็ระงับกลิ่นปากได้ดีทีเดียวครับสำหรับ ยาสีฟัน Dude นะครับ ก็ลองหา มาใช้กันนะครับ ซึ่งราคาเท่าไหร่ผมเองก็ยังไม่มี ข้อมูลนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้มาฟรีๆนะครับ จากทาง ร้านทำฟันใกล้บ้านนะครับ ซึ่งก็ใช้ดีมากนะครับ ทางช่องของเราก็ เลยอยากจะมาแนะนำ เพื่อนๆนะครับ ทาง YouTube นะครับ ให้ลองหามาใช้กันดูนะครับสำหรับยาสีฟันยี่ห้อ Dude นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ก็ มีอะไรดีๆ ก็จะมาแชร์กันนะครับ ให้เพื่อนๆได้ หามาใช้กันนะครับสำหรับช่องlongdooก็ คงจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ